สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยแบลสุดเลยอ่ะแบลสุด
แบลสุดฤทธิ์
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาทำงานข่าววิชาข่าวที่มหาลัย
แล้วก็วิชาวิทยุด้วย
ใช่แล้ว
ตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ ว่าเนี่ยจะขึ้นตึกอธิการแล้วไปลาออก <laughs> เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ
เยอะแยะเลย ไปลาออก
เราสองคนจะ
เราสองคนจะอัดคลิปกันแต่ไม่บอกว่าเป็นคลิปอะไรรอดู
เตรียมดูนะคลิปหลุดของเราสองคนเองได้กันเองหลอก
หลุดได้กันเอง
<laughs> อ่ะ sample กันบ่กล้าบอกคร
บอกครู แต่หนูก็บอกอาย
แต่หนูกล้าบอก รอดูนะคะ
รอดูนะ
แล้วก็วรัญญา ดูอยู่หรือเปล่าอ่ะ
เออ
ทำไมเขามาทำงานกันแล้วเธออยู่ไหนอ่ะ
เธออยู่ไหนตอนนี้เธออยู่ไหนเธอสิงสถิตอยู่ที่ใด
เธออยู่ไหน
อ่ะ
ฮะตื่นหรือยังวรัญญาอินทรัตน์
เออตื่นหรือยัง
ฮะ
เธอเฝ้าพระอินทร์อยู่หรอ
ตื่นมาเดี๋ยวนี้ใช่ งานการไม่ทำ
ใช่มาทำงานเดี๋ยวนี้นะถ้าเธอรู้ตัวแล้วเธอมาทำงานที่ใต้ตึกเจ็ดมหาลัยเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืม อืม ไปดีกว่างาน